ของเลขใบ cer GIA นะคะ เลขใบ cer นะคะ 3395927 แล้วก็เลขลงท้ายด้วย เดี๋ยวนะ
อือฮึ โอเค
27516นะคะ นี่ค่ะ
อือฮึ
อันนี้จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบ cer GIA นะคะ อันนี้เลขใบ cer ที่ส่งไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบรับประกันร้านค่ะ ใบ cer GIA ห้ามทำหายห้ามทำขาดนะคะ เรียบร้อยค่ะ